ตลาดต้องชมที่เราพามาชมกันวันนี้อยู่ที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับ ซึ่งเสน่ห์ของตลาดนี้อยู่ที่การเป็นตลาดโบราณ เป็นชุมชนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานสืบสานวัฒนธรรมไทยยวนมากว่า 200 ปีแล้ว นั่นก็คือตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาล คำว่าต้าน้ำก็คือท่าน้ำในสำเนียงโบราณนั่นเองครับ ตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาลเป็นตลาดนัดเล็กๆ ริมแม่น้ำป่าสักที่เกิดจากการรวมตัวกันของชาวบ้านในพื้นที่นำข้าวของอาหารการกินพื้นเมืองมาจำหน่ายแก่คนทั่วไป โดยเปิดทำการกันเฉพาะวันอาทิตย์ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ซึ่งเสน่ห์และความเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของตลาด กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน จึงได้เลือกตลาดแห่งนี้ขึ้นเป็นตลาดต้องชมนำร่อง1ใน 12 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งในอนาคตจะเปิดตลาดต้องชมให้ครบทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศ กระทรวงพาณิชย์ฉับไวโปร่งใสก้าวไกล ใกล้ชิดประชาชน